ต้นหมักสีดาพี่น้อง หรือว่าต้นฝรั่งทับทิมสยาม บักสีดาทับทิมสยามพะนะ ที่ Yaisom ตัดยอดเข้าไป อันนี้ซื้อมา ก็โดนแล้วเนาะค่ะ เป็นต้นกล้าเพาะด้วยเมล็ด ทางร้านขายเขาก็แนะนำว่าปลูกง่ายก็ติดลูกเร็วพี่น้อง สีม่วงในสีม่วงเนาะค่ะ ก็รอลุ้นรอเบิ่งนำกันนะคะ อันนี้ทางผ่านพี่น้อง มื้อนี้กะ สิมาสะสางถากหญ้า คูดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งของ Yaisom พี่น้องกำลังแตกหน่อ โดนตัดไปก็มีพี่น้อง ลูกชายไถนำ สิยกคู่นี่ ปลูก บักหุ่งฮอลแลนด์พี่น้อง Yaisom ก็สิเอาเง่ากระเจียวหวานนี่แยกขยาย เพื่อที่สิ เพิ่มปริมาณให้เขาหลายขึ้นเนาะค่ะ แยกขยายออกก็มักกินอยู่ กินง่ายพี่น้องแล้วก็เก็บกินได้โดนเนาะ Yaisom ก็สิขุดเป็นหลุมแล้วก็ปลูกไป เป็นหลุมเป็นหลุมปลูกง่ายๆพี่น้องเพราะว่าเราไถพรวนแล้วไถพรวนแล้วก็ยกคู่แบบนี้เนาะยกคู่ขึ้นแล้วก็ขุดเป็นหลุมปลูกเลยง่ายดีพี่น้อง ถมเบิดเลยเนาะเดี๋ยวเขาก็แทง หน่อขึ้นมาเอง ปลูกไว้กินพี่น้องบ่ได้ปลูกไว้ขาย ปลูกเล็กปลูกน้อยปลูกหลายอย่างหลายแนวพี่น้องปลูกไว้ขายกับกำลังก็บ่ค่อยสู้ปานใดแล้วพี่น้อง แก่ชรามากแล้ว สุขภาพบ่ให้พี่น้อง กำลังแตกหน่อหลายอยู่พี่น้องกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ก็เห็นของเพื่อนๆก็หลายอยู่เนาะพี่น้อง Yaisom ก็เลยซื้อมาปลูกตั้งแต่ปีก่อนๆนู้นก็เพาะลงถุงดำก็ปลูกไว้ ปีนี้ก็ เลยขยาย ให้หลายขึ้นเนาะค่ะ เพื่อสิได้กิน ให้เต็มที่ก็ว่าแม่น นี่ ปลูกไปง่ายๆเนาะค่ะ ก็ได้คันคูนึงพี่น้อง ปลูกเสร็จ ต่อจากปีที่แล้ว ยกคูปลูก ต้นบักฮุงฮอลแลนด์พี่น้องที่ Yaisom ซื้อเม็ดมาเพาะเอง ปลูกเองพี่น้อง ต้นเขากะบ่ค่อยงามปานใดขุดเป็นหลุมมันนี่กะ ไถพรวนยกคูขุดเป็นหลุม ได้12ต้นพี่น้อง ต้นเขาก็บ่ค่อยงามปานใดแคละแกลน เพราะว่าขาดการบำรุงเนาะค่ะ เพาะไว้โดนเลย ที่จริงก็พอลงปลูกตั้งนานแล้วแหละพี่น้อง แต่ดินก็ยังบ่ชุ่มเนาะ ช่วงนึงก็หว่านเข้ากัน ฮอลแลนด์นี่ก็ของหมักพี่น้องเวลาสุกก็แซ่บหวาน เนื้อคาโบเละง่ายนะพี่น้อง เนื้อแข็ง กินก็แซ่บ ขายก็ง่ายพี่น้อง ฮอลแลนด์ตำก็แซ่บ ก็ยังอยู่ ยังปลูกบ่ได้เบิดพี่น้องประมาณ10กว่าต้นนี่แหละค่ะ ปลูกแล้วเราก็รดน้ำไว้ก่อนพี่น้อง ยังบ่มีระบบน้ำนี่ หิ้วใส่คุนี่แหละ ตักขันใส่ขันแล้วก็รดเอา ปลูกไว้กินเองพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ